อีกหนึ่งเรื่องราวของงานเพลงครับ ที่คุณแนะนำเข้ามาทาง ศูนย์ สาม แปด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สอง กับเราที่นี่ Sweet เอฟ เอ็ม ครับ หลากหลายเรื่องราวของงานเพลงรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่คุณสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็บอกกล่าวกับเราที่นี่ครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ หลายๆท่านที่ได้ติดตามข่าวคราวนะครับ ก็คงจะได้รับทราบข่าวคราวเกี่ยวกับแอร์โฮสเตสสาวนะครับ ที่ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตโดยที่รับโทรศัพท์อยู่นะครับซึ่งทางตำรวจจีนนะครับ ก็เผยความคืบหน้าของการสอบสวนกรณีแอร์โฮสเตสเสียชีวิต เนื่องจากไฟฟ้าช็อตนะครับ ขณะที่คุยโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ แล้วก็ระบุว่าโทรศัพท์มือถือที่แอร์โฮสเตสสาวผู้เคราะห์ร้ายใช้นั้นก็เป็นโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่ฝาด้านหลังเป็นโลหะนะครับ แล้วก็นอกจากนี้อุปกรณ์ชาร์จแบตก็ไม่ใช่ของบริษัทแท้นะครับ สืบเนื่องจากเหตุการณ์แอร์โฮสเตสสาววัย ยี่สิบสาม ปีนะครับประจำสายการบิน Southern Airlines เสียชีวิตเนื่องจากถูกไฟฟ้าช็อตขณะรับโทรศัพท์มือถือที่ใช้อยู่ที่บ้านอยู่นะครับ โดยการรายงานข่าวก็เผยออกมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ระบุว่าโทรศัพท์มือถือที่แอร์สาวผู้เคราะห์ร้ายใช้นั้น ฝาด้านหลังของโทรศัพท์รุ่นนี้เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รายงานข่าวทางโทรทัศน์จีนก็ยังระบุว่าขณะนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าการเสียชีวิตเนื่องจากไฟฟ้าช็อตขณะรับโทรศัพท์ของแอร์โฮสเตสสาวนั้นมาจากปัญหาของโทรศัพท์ ขณะ ขณะนี้นะครับทางตำรวจก็กำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่นะครับ และก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปผลได้แน่นอนนะครับ ทางด้านบริษัทของโทรศัพท์ก็ยังไม่ได้แถลงการใดเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ได้แถลงแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะต้อง รอพิสูจน์กันต่อไปว่าเกิดจากเหตุของโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่สำคัญก็ควรจะใช้อุปกรณ์เสริมที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญก็ควรจะใช้ของจริงจากบริษัทที่ โทรศัพท์แต่ละรุ่นที่เราใช้บริการของ โทรศัพท์ของบริษัทนั้นๆไปก็จะดีที่สุดนะครับ และที่สำคัญขณะที่โทรศัพท์เสียบสายชาร์จอยู่ก็ควรจะงดการใช้โทรศัพท์ก็จะดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันในช่วงนี้กับเรา Sweet เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และเช่นเคยผมรณชัยสิงห์อัธวัฒน์รับผิดชอบหน้าที่ในช่วงนี้ครับ
งามจนต้องชม เกินจะข่มให้ใจไม่หวั่นไหว